ลูกรักทั้งหลาย วันนี้พ่อก็มีเรื่องจะมาคุยกับลูกต่อไป เรามาต่อกันถึงเรื่องของผ้าของเหรียญกูผู้ชนะ ความจริงเหรียญกูผู้ชนะนี่ คนที่เขาปลอดภัยเขาไม่ได้รับจากพ่อโดยตรง เข้าใจว่าจะรับจากท่านนายกเพราะว่าได้มอบหมายท่านนายกไปแจก สองแสนหกหมื่น เหรียญ ความจริงเหรียญที่ทำไป สองแสนหกหมื่น เหรียญนี่ พ่อไม่มีทุนทำก็อาศัย คุณอำไพพวงทอง ช่วยมาแสนบาท แล้วก็ยมปิ่นแสนหนึ่งหมื่นบาท นาวาตรีประชาคุณคุณอรุณ ศิกวนิชอีกหมื่นบาท แล้วก็มีหลายคนในการช่วย พ่อก็ยังไม่ได้ดูบัญชี ว่าบัญชีที่เขาให้มานะ่ะเท่าไหร่แต่เราจ่ายไปแล้ว ไม่ว่าการทำเหรียญก็ไม่ได้หวังความร่ำรวย เป็นแต่เพียงว่าก่อนที่จะทำเหรียญได้รับคำสั่ง ว่าถ้าใครเขารับเป็นส่วนตัวเขาให้เงินหรือไม่ให้เงินแล้วก็แจก ให้มากก็ให้แจกหนึ่งเหรียญให้น้อยก็แจกหนึ่งเหรียญ ถ้าว่าจะขอเผื่อคนอื่นก็ขอให้ช่วยทุนเหรียญละสิบบาท ซึ่งมันไม่เป็นราคาที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำขายกัน แต่เราไม่ได้ขายเมื่อคำสั่งมาอย่างนี้พ่อเป็นคนรักษาคำสั่ง ท่านสั่งยังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น คำว่าท่านในที่นี้ก็ขอบรรดาลูกรักทั้งหมด จงจำว่าพ่อเคยพูดถึงใครที่เรียกกันว่าสมเด็จ ก็ท่านนั่นแหละเป็นผู้ทำและท่านก็เป็นผู้สั่ง มาว่ากันถึงความปลอดภัยของเหรียญ เมื่อเหรียญนี้จะมีอยู่กับใครจะมีความปลอดภัยหรือไม่เพียงใดก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของบุคคลผู้นั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าด้วยอำนาจพระพุทธคุณ ถ้าเขาไม่มีกำลังใจไม่มีความเคารพ ถ้าห้อยไว้ก็เหมือนกับห้อยวัตถุ แต่ว่ามีความกำลังใจมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คิดว่า เขาปลอดภัย เพราะว่าของที่ท่านทั้งหลายมาร่วมกันทำ เรา save ชีวิตทหาร save ชีวิตตำรวจ save ชีวิตประชาชนไว้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำคราวนี้ท่านบอกว่าแม้แต่รังสีต่างๆที่นิวเคลียร์หรือนิวตรอนก็ตามก็สามารถจะผ่านพ้นไปได้ แต่พ่อเองพ่อก็รับฟัง เพราะพ่อไม่ใช่คนทำ ถ้าเจ้าบ้านเขาจะเห็นเขาเห็นว่าคนทำเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเดียวไม่มีรุ่นหนึ่งแล้วก็ไม่มีรุ่นสอง แต่รูปร่างอาจจะแตกต่างกันไป คือการลงมือทำทีแรกเป็นหน้าตรง แล้วก็ต่อมา นาวาตรีประชากุลวณิช ปรารภว่าเห็นหน้าตรงไม่ค่อยชัดแต่เห็นหน้าข้างจะชัด ฉะนั้นอีกจุดหนึ่งจึงมีหน้าข้างแต่เพิ่งเข้าใจว่าไม่ใช่รุ่นหนึ่งและก็ไม่ใช่รุ่นสอง เป็นเหรียญรุ่นเดียว และพ่อคิดว่าเหรียญที่ทำแล้วคราวนี้ ก็ควรจะหยุดการทำการออกแบบ แต่แต่ว่ามาถูกเตือน ว่าคนจะควรจะทำเหรียญสำหรับวันเกิดไว้เป็นพิเศษ ยังไม่ทราบว่าจะออกแบบอะไร เหรียญนี้จะแจกเฉพาะวันเกิดเท่านั้น แต่ถ้าไม่ใช่วันไม่ใช่เป็นการทำบุญวันเกิดก็ไม่มีการแจก ต่อมาท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเตือนว่าควรจะมีการไหว้ครูประจำปี พ่อก็คิดว่าเหรียญวันเกิดนี้ก็ควรจะแจกในวันไหว้ครูด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวันไหว้ครูเป็นเป็นวันเกิดที่มีความรู้ การจะอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้ก็เพราะอาศัยวันเพราะว่าอาศัยครูเป็นสำคัญ ฉะนั้นวันนั้นยังถือว่าถือว่าเป็นเหรียญวันวันเกิดความรู้ก็ควรจะดีเหมือนกัน หรือว่าจะแยกกันดีก็ไม่แน่นัก สุดแล้วแต่การเงิน ถ้ามาคุยกันต่อไปถึงจริยาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนนี้น่ารักมาก เป็นคนที่น่ารักจริงๆจริยาท่าทางท่านพูดคล่องเข้าถึงประชาชนเป็นกันเอง เวลาที่ท่านมารับท่านให้สัญญาบอกว่าของที่เอาไปนี่จะขอแจกให้ทั่วถึงกันจริงๆ ทางนี้ในตอนเช้าพ่อได้ปรารภกับท่านพันตำรวจเอกเล็กพันตำรวจเอกเล็กพอตี้ว่า ของที่แจกไปนี่เบื่อจริงๆในการรับฝาก เพราะว่าไม่ค่อยจะเป็นไปตามความประสงค์ที่ผ่านมาแล้ว ไปหายก็ตามทางหมดของแจกกับทหารตำรวจได้ประโยชน์ที่เจ๊ก เพราะอาศัยการฝากบางที ในการบางครั้ง เวลาจะเข้าไปแจกให้ก็ดูเหมือนว่าผู้รับจะดูถูกดูหมิ่น บางทีก็บอกว่าผ้ายันก็ดีพระก็ดีของผมมีอยู่เยอะ แต่ว่าอยู่บนหิ้งโดยมากไม่ได้ใช้ใช้เท่านี้พอ พ่อก็มานั่งนึกในใจว่าเราก็ไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่การแจกให้นี่เป็นการแจกเพื่อรักษากำลังใจช่วยส่งเสริมกำลังใจ แต่ว่าถ้ามีมากเกินไปท่านก็หอบไม่ไหวท่านก็แย่กันเหมือนกัน นี้จึงได้มาตั้งกฎตั้งเกณฑ์สมัย ว่าต่อแต่นี้ไปจะไม่เดินแจกให้ใคร จะเป็นทหารก็ดีตำรวจก็ดีอสก็ดีใครก็ตาม ถ้าไม่มาขอตามระเบียบพ่อจะไม่ให้เด็ดขาด ความจริงการเดินทางมาคราวนี้พ่อนำมาเพื่อแจกทหาร กองบินห้า ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ตั้งใจจะแจกกับตำรวจภูธร ถ้าอสสำหรับอสนั่นความจริงอสก็ตะเวนชายแดน ท่านนายกแจกแล้ว คิดว่าตำรวจภูธรก็คงจะยังไม่ได้รับ แต่ว่าการมาของพ่อพักอยู่ที่นี่สองวาระทั้งขาไปและขากลับ ไม่ได้มีตำรวจมาติดต่อ ทางกองทหารก็ไม่มีใครมาติดต่อ ใจพ่อหน้าด้านไปแจกให้เองนะพ่อไปไม่ได้ แต่ว่าตอนกลางคืนปรากฏว่ามีท่านนายตำรวจท่านหนึ่งที่กำลังแจกกับประชาชน เพราะว่าจะขอไปให้กับลูกน้องอันนี้พ่อให้ไม่ได้ เพราะผิดระเบียบ ที่ว่าผิดระเบียบก็เพราะว่าการจะแจกกับตำรวจทหาร อันนี้ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนถึงยอดของกำลังพลว่ามีเท่าไหร่ ความจริงกำลังเป็นพันๆเรายังแจกได้เพราะคราวนี้พ่อนำมาสามอย่างละสามพัน คือว่าเหรียญ กูผู้ชนะสามพัน ผ้ายันมหาวิชัยสงครามสามพัน คิดว่าพอแจกที่ที่ตั้งใจไว้ แต่เมื่อท่านทั้งหลายไม่มีความประสงค์พ่อก็ไม่แจก เพราะความจริงของทั้งหลายเหล่านี้เรื่องแจกทหารแจกตำรวจนี่คิดเฉลี่ยแล้ว ลงทุนเกินกว่าหนึ่งล้านบาท ที่ทำแล้วมันอาจจะเป็นหลายล้านบาทก็ได้เพราะไม่ได้จด เพราะไม่เคยจะคิดทวงบุญคุณท่านพวกนี้เพราะว่าท่านพวกนี้ท่านมีบุญคุณกับเรา ท่านเสี่ยงชีวิตเข้าไปต่อสู้กับข้าศึก นั่นก็หาว่าถ้าพวกท่านตายหมดเราก็อยู่ไม่ได้เราตั้งใจจะช่วยท่าน สำหรับอานุภาพของเหรียญ อานุภาพของผ้ายัน สำหรับท่านที่นำไปใช้ถ้าใช้ในทางที่ดี ถ้ายังไม่สิ้นอายุไขก็ทรงชีวิตได้ ถ้าทรงถ้าสิ้นอายุไขเสร็จแล้วเราก็ตายผู้ทำก็ตาย ผู้รับจะอยู่ก็ไม่ได้ ในรายการที่สอง สำหรับเหรียญกับผ้ายันนี้พ่ออธิษฐานไว้แต่ว่าถ้าใครก็ตามผู้รับไปมีจิตทุจริต คิดจะประทุษร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย หรือว่าไปใช้ในทางทุจริตต่างๆขอให้ของนี้ไม่คุ้มกัน เพราะไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราสนับสนุนโจร ผิดหลักของพระพุทธศาสนา อันนี้พ่อทำไม่ได้ นี่ต้องให้เป็นไปตามนั้น ฉะนั้นผู้ที่รับเหรียญไปบางคนก็จะมาสรรเสริญ ว่ามีคุณค่าสูงอย่างตัวอย่าง นายตำรวจที่จังหวัดอุดร เป็นร้อยเอกไม่ทราบว่าจะเป็นประจำจังหวัดหรือว่าเป็นตำรวจตระเวนชายแดน ได้มีจดหมายมาขอบอกว่าครั้งหนึ่ง มีมีข้าราชการหลายท่านเป็นข้าราชการพลเรือนด้วยตำรวจด้วย เข้าไปปฏิบัติงานที่ไหนก็ไม่ทราบท่านจดหมายมาถาม ท่านบอกว่าถูกยิงใน อาร์ พี จี รถแหลกทั้งคัน แล้วก็คนทุกคนตายหมดเว้นไว้แต่คนขับรถคนเดียวไม่ตาย ซึ่งคนนั่งข้างเคียงก็ตายและบาดเจ็บนิดหนึ่งก็ไม่มี ปรากฏว่าไปพบเหรียญเอกราชอันเดียวที่คอของเธอเธอบอกว่ามีชิ้นเดียวของฤาษีลิงดำ แต่ทั้งนี้ที่เธอถ้าเขาแจ้งมาพ่อก็ดีใจว่าชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ตายแล้วก็เซฟชีวิตคนไทยไว้ได้ แต่ไม่ใช่ดีใจว่าพ่อเก่งความจริงเหรียญนี้พ่อไม่ได้ทำ พ่อเป็นแต่คนจัดพิธีเท่านั้นผู้ทำไม่ใช่พ่อ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้ายันมหาวิชัยสงคราม คราวที่ท่านพลตรียุทธศิลป์เกษรสุขรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งสมัยนั้นเป็นผู้บัญชาการกองพลสาม นำกำลังเพียงสามกองร้อย เข้าไปตีกับข้าศึกที่มีกำลังประมาณหนึ่งกองพล แต่ปรากฏว่าใช้เวลายี่สิบแปดวันแล้วก็ตีได้ราบคาบถึงที่สุดคือภูซังเหนือ ตีตั้งแต่ต้นจดปลายโดยทหารของเราไม่ได้มีอันตรายในชีวิตเลยไม่ได้บาดเจ็บ สำหรับพระผู้ที่มีผ้าอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายใต้นี้ก็มีร้อยตำรวจโทนิพนธ์แห่งจังหวัดนรา แห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี พ่อจำไม่ได้ว่าเธออยู่ที่ อำเภอเมืองหรือว่ากองกำกับการหรือว่าอำเภอไหน ครั้งแรก เธอมารายงานให้ทราบที่บ้านท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ซึ่งท่านพลตำรวจตรีสมศักดิ์สืบสงวนผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจนำเธอไป เธอเล่าให้ฟังว่าเธอมีผ้ายันอยู่ผืนเดียว ผ้ายันหรือเหรียญมีค่าเท่ากันพระปลุกเหมือนกัน เวลานั้นข้าศึกวางกับระเบิดรถของเธอขาดออกไปสองท่อนลูกน้องสิบคนตายหมด แต่ถ้าว่า เธอลอยขึ้นไปเลยยอดไผ่เวลาหล่นลงมาหัวทิ่มดิน แต่ไม่มีอันตราย เธอลุกขึ้นคว้าปืนขึ้นต่อสู้กับข้าศึก จนกระสุนหมดนั่งยิงไม่ได้หมอบยิงคิดว่าลูกน้องตายหมดตัวเองก็ควรจะตายซะด้วย เมื่อ เมื่อต่อสู้กันแล้วก็ปรากฏว่า เมื่อกระสุนเธอหมดเธอไม่มีอันตรายจึงได้ลุกขึ้นเดินไปหยิบกระสุนไปเอากระสุนจากคนตายมายืนยิงต่อไป ยิงกันหนักหนักเข้าในที่สุด ข้าศึกก็ล่าไปแต่ว่าเขาได้เปรียบ เนี่ยในยุทธวิธีแบบนี้ลำบากมากนะลูกนะ อันตรายของเรามี คือว่าเรามีอันตรายในเรื่องนี้มีมีความสำคัญมาก แล้วมันก็มาครั้งที่สอง เธอบอกว่าเธอหล่นจากเครื่องเครื่องบินตกเห็นจะเป็นเครื่องหอ คนในนั้นตายหมดเธอคนเดียวกระเด็นออกมานอกเครื่องบินไม่มีอันตราย มาครั้งที่สามก็เครื่องบินเหมือนกันเครื่องบินทำท่าจะหล่น เธอก็จับที่ผ้ายันบอกขอหลวงพ่อช่วยทุกคนหลวงพ่อช่วยทุกคน เมื่อเครื่องบินหล่นมาแล้วปรากฏว่าคนทุกคนออกหมดแล้วเครื่องบินไฟจึงลุกนี่เป็นเรื่องน่าแปลก และขอทั้งหมดนี้ขอลูกทั้งหมด จงอย่าคิดว่าพ่อเก่ง อย่าลืมว่าของนี้พ่อไม่ได้ทำ ท่านผู้ทำไม่ใช่พ่อ แต่พ่อลงชื่อพ่อไว้ก็เพราะว่าเป็นโรคของพ่อเพราะเพราะท่านที่ท่านผู้ทำนั้นพ่อบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ว่าท่านเป็นใคร แต่หวังว่าโลกทุกคนรู้จักดี ท่านทำมากด้วยกันไม่ใช่คนสองคนทำกันเยอะ เป็นอันว่าเรื่องของเหรียญขอผ่านไป ในจุดนี้ ในเรื่องการเซฟชีวิตของของของนักรบทั้งหลาย นี่ก็จะขอกล่าวเรื่องของเหรียญก็ดีผ้ายันก็ดี ที่มีประสบการณ์กับ ในทางด้านไสยศาสตร์ ในทางด้านไสยศาสตร์นี่รู้สึกว่าทางด้านเขมรใช้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านกลัวผีปอบกันมาก เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พ่อมีโอกาสที่ได้เข้าไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ภูพิงพระราชนิเวศเชียงใหม่ ก็พบกันนายร้อยตรีของทหารบกคนหนึ่งเธอเล่าให้ฟัง ว่าไปเจอบ้านที่มีผีปอบกิน มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังจะคลอดบุตร ผีปอบอาการแสดงอาการต่างๆหลายๆอย่าง แต่ว่าที่รู้ก็เพราะว่าผู้หมอผีก็บอกให้ทราบและผู้หญิงคนนี้ก็เคยถูกผีปอบกินลูกตายมาสองคนแล้ว เมื่อเธอเข้าไปก็ไม่ทราบว่า เขาขอร้องให้ช่วยไม่ทราบว่าจะช่วยยังไง ก็ใช้ผ้ายันมหาวิชัยสงคราม ปิดไว้ที่บ้าน เมื่อทำอย่างนั้นแล้วปรากฏว่าอาการของผีปอบต่างๆที่เคยปรากฏมันหายไป หมอผีได้แจ้งว่าเวลานี้ผีปอบเข้าบ้านนั้นไม่ได้แล้ว นี่จุดหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งมีอยู่ท่านท่านหนึ่ง มีอาคารไม้ตั้งอยู่ระหว่างอาคารตึก คือเป็นตึกแถวสองข้างสองด้าน ของท่านมีอาคารไม้ตั้งอยู่กลางเกิดไฟไหม้ตึกด้านทิศเหนือเข้ามา ลามเข้ามาแล้วเจ้าของบ้านไม่รู้จะทำยังไง จะให้กองดับเพลิงมาช่วยเขาก็ไม่มาดับเพราะว่าเขาทำงานหนักที่อื่นแล้วที่มีความสำคัญกว่า ก็นำผ้ายันมาโบกไปโบกมาคอยไฟข้ามบ้านขึ้นไป ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์บ้านอยู่กลางบ้านไม้แต่ไฟข้ามไปไหม้ตึกอีกด้านหนึ่งต่างหากคือด้านทิศทิศใต้ ไฟไหม้ตึกเหล่านั้นวอดวายหมดแต่บ้านท่านปลอดภัย นี่เป็นว่าผ้ายันมหาวิชัยสงครามก็ดีเหรียญก็ทีทำแบบเดียวกัน ที่ประโยชน์ที่เพิ่งเกิดได้อย่างนี้นั่นก็เพราะว่าอาศัยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพพรหมานุภาพและเทวานุภาพ พ่อคิดไว้อย่างนั้น มันไม่ใช่เป็นการเก่งกล้าและความพิเศษของพ่อ ให้ขอบรรดาลูกรักทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปถ้าว่ามีความมั่นใจแล้วก็ถ้าจะนำเหรียญนี้ไปใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทุกวันควรจะปลุกพระอาราธนานั่นเอง คำว่าอาราธนาก็มีเรียกว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มหาโอนิเถิด นี่เป็นคาถาปลุกของต่างๆของหลวงพ่อปานใช้ได้ ถ้าใช้อย่างนี้ทุกวันพ่อคิดว่าลูกของพ่อทุกคน จะไม่มีอันตรายจะซึ่งจะเกิดขึ้นกับการจราจรที่จะมีมาในไม่ช้าข้างหน้านี้ เพราะว่าในระยะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และก็ยี่สิบสี่ เป็นระยะการที่น่าหนักใจมาก ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า สถานการณ์ของบ้านเรามันจะดีขึ้น แต่ว่าก่อนที่จะดีนะลูกรัก จงถ้าลูกเคยดูมวย ลูกก็จะทราบว่าใกล้ยกสุดท้าย ที่สองยกที่จะหมด หมดเกมการยกเพราะหมดกติกาการยก ใครจะแพ้ใครชนะสองยกหลังนี่นักมวยจะตะลุยกันหนัก ข้อนี้มีมาชั้นใดประเทศไทยในเวลานี้ก็เช่นเดียวกัน เราตกอยู่ในสภาพหนัก แต่ถ้าว่าสิ่งที่หนักนั่นก็คือการต่อต้านกับสิ่งที่เป็นข้าศึกของความสุข จราจรในที่นี้พ่อไม่ได้หมายถึงการรบอย่างเดียว อาจจะต้องต่อต้านกับภัยธรรมชาติความแห้งแล้งเกินไปหรือว่าฝนตกมากเกินไปก็ได้ คนดีจะมีกำลังขึ้น คนชั่วจะทรุดตัวลง ขอลูกจงสังเกตไว้ ว่าสองสามปีนี้ต้องระมัดระวังให้มาก อย่าประมาท เพราะว่าถ้าประมาทเมื่อไรความตายคือความย่อยยับอาจจะมาถึงเรา แต่เขาผู้นั้นเป็นใคร ก็ช่างเถอะไม่ต้องรู้ เวลานี้พวกเราถูกติดตามอยู่เราอยู่ในที่ตั้งปกติเขาก็พยายามคิดทำลาย เราเดินทางไปไหนเขาคิดทำลาย ในที่สุดเขาก็จ้างคนห่มผ้าเหลืองเหมือนพ่อ เข้ามาหาเรื่องเพื่อจะให้พ่อทะเลาะวิวาท เขาได้ประกาศทางหนังสือพิมพ์ว่าพวกเราเลว แต่พ่อก็ชินกับความเลวของคนพวกนั้นเสียแล้วพ่อก็ไม่มีความรู้สึก คิดว่าเขาอยากจะเลวก็เลวไป เพราะเขาเลวกันเป็นคณะเขาเลวกันเป็นชุด สิ่งก่อสร้างที่เราสร้างขึ้นไว้ เป็นของสงฆ์เขาสามารถทำลายได้ แต่ถ้าเราจะสร้างขึ้นพ่อไม่อยู่ เขาก็กลับมาหาเรื่องกับนายช่างห้ามสร้าง นี่พ่ออยากจะดูต่อไปว่าพระผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเขาโดยตรง เขาจะจัดการกันยังไงแต่สำหรับพ่อจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องนี้ พ่อไม่ได้โกรธเขาเขาไม่สร้างมันก็ไม่เสียเงิน สบายเราจะทำวัดให้ดี แต่เขาทำการขัดขวางท่านผู้นี้ทำการขัดขวางตลอดมา แล้วเขาเป็นกลุ่มเขาเป็นคณะกัน เรื่องนี้พ่อขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ซึ่งมีคนหลายคน รู้ข่าวว่าคนที่ห่มผ้าเหลืองคนนั้นรับเงินจาก ศัตรูของชาติ แล้วก็รับมานานแล้ว การรับนี่เขาไม่ได้รับคนเดียวเขารับเป็นช่วงต่อกันมา จากคนที่เป็นพวกเขาที่ถือว่าเป็นใหญ่และเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา เป็นหัวหน้าในการรับมาเป็นช่วงๆและจ้างบุคคลคนนี้ที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดให้หาทางทำลายพ่ออย่างน้อยที่สุดก็ทำลายชื่อเสียง หรือมิฉะนั้นก็ให้ทำลายชีวิตจะได้ก็ยังดี ทั้งนี้เพื่อประสงค์จะยึดทรัพย์สินแล้วก็จะทำลายกำลังของชาติ พ่อไปแจกของกับบรรดาประชาชน เขาก็บอกว่าเอาของไปแจกคอมมิวนิสต์ พ่อไปเยี่ยมเยียนทหาร เขาก็บอกว่าไปเยี่ยมเยียนคอมมิวนิสต์ พ่อไม่รู้ว่าคอมมิวนิสต์เป็นยังไง พ่อไม่เคยสนใจในคำว่าคอมมิวนิสต์ถือว่าคนไทยทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกัน ที่เขาจะต้องแบ่งแยกแตกออกไป เพราะความเห็นไม่ตรงกันเราก็ต้องหาเหตุหาผล ขอบรรดาลูกรักทุกคน ลูกจงจำไว้ให้ดี ว่าการประณามบุคคลอื่นว่าไม่ดีจงอย่าทำ พระพุทธเจ้า ทรงแนะนำว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงพยายามกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไม่เสมอ ถ้าเรากล่าวโทษโจทย์ความผิดของเราไว้แล้วก็ ความผิดหรือความชั่วของเรามันก็จะหมดไป เพราะอะไรถ้าสมมติเรามีผ้าอยู่หนึ่งผืน เราจะไปดูส่วนที่มันดีเราก็ไม่เห็นขาด ถ้าไปดูจุดที่มันขาดแล้วก็ทราบมันจะขาดตรงนี้เราควรจะซ่อมแบบไหนแล้วควรจะแซมแบบไหนให้มันดีได้ อันนี้เป็นกิจที่โลกรักทุกคนควรทำ เพราะว่าเป็นคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าที่พ่อพูดเรื่องราวของเหรียญก็เพื่อจะพ่อก็ดีใจ ว่าผลงานของท่านผู้ใหญ่ที่ท่านทำให้กับพ่อ และพ่อก็มอบกับท่านนายก สองแสนหกหมื่นเหรียญ ข่าวแรกที่ปรากฏขึ้นคือก้าวจือก็คือเจ้าหน้าที่พัฒนาการท้องถิ่น ทำท้องถิ่นให้เจริญถูกฆ่าศึกในที่นี้พ่อคิดว่าไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย แต่เป็นอาจจะเป็นเพียงผู้คิดร้าย หรือว่าการทำของเจ้าหน้าที่ส่วนนี้สร้างประโยชน์ให้เกิดกับชาติและตำบลและสถานที่ แต่ว่าไปขัดผลประโยชน์ของบุคคลผู้มีรายได้ในเขตนั้น ฉะนั้นตามคำตามการสันนิษฐานของพ่อ ที่เขาลือว่าผู้ก่อการร้ายมายิงพ่อไม่ได้คิดว่าอย่างนั้น พ่อคิดว่าเป็นคนที่มีความประสงค์ร้ายมากกว่า และการยิงก็ยิงระยะไกลมาก ตลอดเป็นนั้นว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคิดว่าไม่มีทางจะรอดมาได้แต่เธอก็ปลอด สำหรับรายที่จังหวัดอุดรก็เหมือนกัน ที่กล่าวค้างไว้นั้นท่านบอกว่ามีรอดอยู่คนเดียว และท่านก็ไปหาเหรียญนั้นจากเซียนทั้งหลายที่เขาเล่นเหรียญก็ไม่มี เพราะของหลวงพ่อไม่ได้ออกอากาศทางวิทยุ ไม่ได้ประกาศทางหนังสือพิมพ์ ไม่มีเข้าจำนวนพระเครื่องทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาถือว่า ของที่ทำมาพ่อไม่ได้ทำ ท่านผู้ใหญ่ทำท่านไม่ต้องการเช่นนั้น แต่ว่าสำหรับเหรียญกูผู้ชนะนี่ แปลกอยู่นิดหนึ่ง ที่ท่านบอกว่าใครมารับเองให้สตังก็จ่ายไม่ให้สตังก็จ่าย แต่ว่าถ้ารับเผื่อใครต้องเหรียญละสิบบาท ถามท่านว่าทำไมจึงทำอย่างนั้นท่านบอกว่าจะได้เอาเงินไปชำระหนี้เขาเพราะเราเป็นหนี้เขาเป็นแสนค่าเหรียญนี้เอาละสำหรับวันนี้ลูกรัก เวลาหมดแล้วนี่เวลานี้ผู้ที่คลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ขอลาลูกก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี